Wait a minute. I think I lost my consciousness in a sixth dimension. But I'm here right now, right now, just sitting in a cloud. Oh wow, I'm here right now. Right
Hey, I'm sorry, I got famous in the motherfucking hurry up. My.
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายทาแป้งโยคีนรัศมีวงกลมแป้งโยคี
มึงกับกูอ่ะถ้าจะไม่เป็นเพื่อนกัน ก็แต่งงานกันไปเลยไหม ฮะ แต่งงานกับกูไหม
อะไรนะกูไม่ได้ยิน
กูบอกว่า
Make it jump and sweat. Turn up.
No digáis nada, no os entendí.
I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys.
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
Burung puyuh, burung ketuk dimakan biawak. Kadang cantik, kadang imut, kadang mirip biawak.
お兄ちゃん。
ねずこちゃん。
かまぼこゴンパチロ。簡単な話だ。
もしもーし。
うまい。
Apart, 'cause we both thought that love lasts forever. Last forever. See, it's very defined. You're one of a kind, but you mash up my mind. You a figure decline, oh Lord. My
Bilang kau tuh paling manis, aduh mama eh. Bikin salah tingkah saja kau pu manis eh. Kau bikin sanis.
เอ้ยหนูดูนี่ดูนี่ดูนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเนี่ยเนี่ยพ่อมึง
ถามลูกดูสิว่าโตขึ้นมาอยากเป็นอะไร
เออโตขึ้นนะอยากเป็นอะไรอะลูก ตำรวจไหม
ไม่เอาครับ
เอ่อทหาร
ไม่ชอบครับ
ถ้างั้นก็หมออะ
ไม่ดีครับ
เอ้าแล้วอยากเป็นอะไรอะลูก
อยากเป็น ผมอยากเป็นพี่แจ๋วครับ
เอ้า ทำไมอยากเป็นคนใช้อะลูก
ผมไม่ได้อยากเป็นคนใช้ครับ ผมกลับมาจากโรงเรียนทุกวันพ่อจะได้กอดผมหอมผม จูบผมเหมือนอย่างที่พ่อทำกับพี่แจ๋วทุกวันทุกวันครับ
อ๋อ หนูเห็นทุกวันเลยใช่ไหมลูกก็เลยอยากเป็นอย่างนั้น อ่ะอันนี้นะไปทำการบ้านก่อนแล้วกันนะลูกนะเดี๋ยวกับข้าวเนี่ยเดี๋ยวแม่ยกไปให้ที่ห้องนะไปรีบไปลูกรีบไป
ตักลาดตักลาดไปกินในห้องนะจ๊ะ
ไปนะ
ไอตัว
จ๋า
คืนนี้เขาไปเที่ยวกับเพื่อนนะตัว
ไม่
ก็กูจะไป
งั้นกูก็จะไปโรงพัก
ไปทำไมวะ
กูจะไปมอบตัว
มึงจะมอบตัวคดีอะไร
ก็กูยิงกระบาลมึงไง
งั้นเขาไม่ไปก็ได้
งั้นมึงก็มากราบตีนกูเดี๋ยวนี้
ไอตัวเกินไป
แล้ว
ครับ
รักชีวิตอย่าคิดสู้มี
Worry about nothing, oh, it's all gonna be good. Don't worry about nothing, don't worry about nothing, nothing now. It's all gonna be good. So breathe like you know you should. Yeah, breathe till you've understood. Until you're feeling like yourself again. Feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating. Go on, go on, breathing.
ฮามาโดะเนซึโกะ มาโคโมะค่ะ โฮโจชิโนบุค่ะ อันโดจิมิซึริค่ะ ริโอริคานาโอะ โฮโจคานาเอะค่ะและฉันอาโออิค่ะ